สวัสดีจ้าทุกคน ดอกเทียนหยดบานตะมุตะมิเลยนะจ้า ค่ะมุมหนวดฤาษีนกน้อยเฮานะจ้ะพี่น้อง มุมบานบุรีกับบานดกอีกแล้ว ค่ะดอกพังพวยเฮาก็เริ่มบานแล้วเนาะจ้ะ ดอก3 ปีบ่เหี่ยวก็เริ่มบานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศช่วงกลางคืนเนาะจ้ะ ค่ะดอกแก้วอินเดียเนาะจ้ะพี่น้องดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ ยังบานบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ บานบ่ทันเต็มช่อเนาะจ้ะพี่น้องแต่บานหลายดีเนาะค่ะ ช่อนี้บานใหญ่คักเลยเนาะจ้ะพี่น้องงามๆเนาะค่ะ หอมดีพร้อมเนาะจ้ะ ค่ะเดี๋ยวมื้อเช้าเราค่อยมาเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ พามาชมดอกแก้วบานเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะดอกใหญ่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังบานเลยเนาะจ้ะ ค่ะดอกแก้วอินเดียเนาะจ้ะ กลิ่นหอมคักเลยเนาะจ้ะ ค่ะดอกแก้วเราก็บานเต็มที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บานเต็มต้นเลยเนาะค่ะ ค่ะดอกแก้วก็สิให้กลิ่นหอมช่วงยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกโมกก็ยังบานตะมุตะมิคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะดอกชบาซ้อนก็กำลังสิบานอีกเนาะค่ะ ค่ะดอกเทียนหยดเฮาเนาะจ้ะ ก็ยังมีบานอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง นกน้อยมาเล่นน้ำจ้ะพี่น้อง ค่ะช่วงยามมื้อแลงก็สิมีเสียงนกเจื้อยแจ้วเนาะจ้ะพี่น้อง ชมสวนไปนำฟังเสียงนกไปพร้อมเนาะจ้ะ บักเขือเคียเฮาสุกแล้วจ้ะพี่น้อง สุกหน่วยหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ อีกสองหน่วยก็กำลังสิสุกเนาะจ้ะ ดอกต้อยติ่งบานดกๆเนาะจ้ะ บานดกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกเก่าร่วงดอกใหม่ก็บานออกมาเนาะจ้ะ ค่ะเสียงนกก็แตกเจื้อยแจ้วแซวๆเลยเนาะค่ะ ค่ะฟังเสียงนกไปนำเนาะจ้ะ บานตะมุตะมิอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พลูด่างเหลือรอดแดดเนาะจ้ะ มุมนกน้อยเราเนาะค่ะ บานตะมุตะมิดีเนาะจ้ะ ค่ะบานบุรีก็บานอีกแล้ว ตะมุตะมิน่ารักดีนะจ้ะ ยายแดงก็จำชื่อบ่ได้เนาะจ้ะว่าต้นอิหยังเนาะจ้ะ ผู้ใดรู้ชื่อก็เม้นมาบอกแหน่เด้อจ้ะเด้อ ดอกสีขาวงามดีเนาะจ้ะ ค่ะ มุมต้นพลูด่างเนาะจ้ะ ก็สิเหลือประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายแดงก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า